สวัสดีครับ ผมปีเตอร์คอปดาริดอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บอน MV Classic Car Gallery นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สำหรับผมนะครับเป็นคนที่รักรถนะครับ ก็จะต้องแวะมาดูตลอดเวลา เพราะว่ารถก็มีการหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีทั้ง เบนซ์มี BM มีรถคลาสสิกหลายต่อหลายรุ่นนะครับ ใครที่ชอบและรักรถคลาสสิกเนี่ยครับต้องมาดูที่นี่เดี๋ยวขอเชิญเจ้าของเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ครับลองอธิบาย นิดนึงครับที่มาเป็นยังไงบ้างทำไมถึงต้องมาทำ classic car
เพราะว่าผมเริ่มสะสมรถ BM มาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็
อืม
ค่อยๆเริ่มไปเริ่มไปเริ่มไปจน มันเยอะเกินไปจนคิดว่าน่าจะต้องแจกจ่ายทุกคนก็คือขายลองขายดูบ้าง <laughs> ประมาณนั้น
และผมก็รู้นะครับว่าที่สะสมเนี่ยมีคนขอซื้อตลอด <laughs> มีคนขอซื้อตลอด
ใช่ใช่
บางคันนี้ก็เก็บเนี้ยบบางคันนี้ก็แบบว่าทำประมาณหนึ่งใช่ไหมเพราะว่า
ทำกลางๆไว้เพราะว่าบางแรกไม่รู้ว่าแบบบางคน
บางคนอยากทำต่อเอง
ใช่เขาอยากทำต่อเองแล้วก็แบบทำไว้ครึ่งนึงเพราะบางทีการถ้าเราที่เราแต่งรถเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบแบบแนวไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็
รุ่นที่ขายดีที่สุดคือรุ่นอะไร
BMW 318i E30 Coupe ครับ
อืม
รุ่นนี้ขายผมขายไป4คันละ
ปีประมาณปีอะไร
1995 1990 1995ครับประมาณ
อืมก็เป็นรุ่นที่กลุ่มนั้นเนี่ยเขาก็เล่นกันด้วย
ใช่ใช่นั่นเน็ก
แก๊งใหญ่เลย
ใช่ใช่ครับในเน็กก็เล่นครับ
ลองพาไปดูรถดีกว่า
ใช่ครับ
นี่เลย สวยครับลูกคันนี้สีสวย
อันนี้จะเป็น 316i Coupe นะครับ
316i Coupe
ไฟสองชั้น
ราคาเป็นมิตรมากเลยนะครับ
200,000 กว่าบาทเอง
อันนี้ เป็นราคาแบบว่าเด็ดขาดหรือว่าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ลดให้ 500 <laughs> ลองมาเข้ามาคุย คันนี้ก็สวย
อันนี้ E เป็นซีรีส์5นะครับ 520i E28 ครับเนี่ยดูพร้อมทะเบียน 28 เลยใครที่ชอบก็
อันนี้ก็ทะเบียน30
อันนี้รุ่นนิยมพิมพ์นิยมเลย
อันนี้ยอดฮิตเลย
E30 Coupe ครับ 318i ครับ
ครับผมแล้ว นอกจากนี้นะครับก็ข้างในยังมีอีกนะครับมี Toyota Corolla ด้วยเป็นรุ่นอะไรนะ
KE30 อันนี้ KE30
สีแบบน่ารักมากเลยอ่ะส่วนข้างในสุดนี่สุดยอดเลยนะเบนซ์รุ่นอะไรนะ
พอนตันครับพอนตันเป็น Mercedes-Benz พอนตันคือหายากมากละ
คอนตัน190
ใช่ รถนี้รู้สึกว่าผมได้จากคนที่เขาทำงานข้าราชการมาครับเหมือนในวังอะไรเงี้ย
คือไม่ได้ดูแลรถแล้ว
ไม่ดูแลแล้วอะไรเงี้ย
ครับผมเรียกงี้ดีกว่า ครับผมนั่นแหละครับมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนบอลนี่ก็เพื่อนสนิท จะ30 ปีแล้วนะครับก็ฝากร้านด้วยนะครับ บอล MV Classic Car Gallery ครับผมติดต่อยังไงอยู่ที่ไหน
อยู่ที่วงแหวนรอบ2นะครับอยู่ใกล้กับบิ๊กซีแม่เหีย
ครับผม
อยู่หน้าสนามบอลไนท์เพลสนะครับจะเห็นเลยง่ายๆ
ถ้าจะติดต่อให้โทรเบอร์ไหน
0617964251 ครับผม
ขออีกที
0617964251 ครับผม
ฝากด้วยครับ